สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวอัปเดตของเล่นที่เข้ามาใหม่นะคะ มีสลามกับน้ำลายเอเลี่ยน แล้วก็จะมีเป็นแบบสกุชชี่ด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลง YouTube นะคะ เวลาของใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็แนะนำนะคะให้ติดตามนะทาง TikTok Shop นะคะแล้วก็จะมีเป็นทาง IG ด้วยนะคะ 2 ช่องทางนี้ก็จะอัปเดตนะ เวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ ใครสนใจนะคะ แนะนำให้ติดตาม 2 ช่องทางนี้เลยค่ะ และใครสนใจแบบไหนนะคะ ก็สามารถแคปภาพแคปแบบที่อยากได้นะคะ มาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะได้ทางไลน์ตามที่ขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็น ID line นะ ส่วนใครนะคะที่ไม่มีไลน์ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ จะมี 2 ช่องทางนะ ก็จะมีเป็นทาง Shopee แล้วก็จะมีเป็นทาง TikTok Shop ด้วยค่ะ ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวที่ของเล่นนะคะ สลามกับน้ำลายเอเลี่ยนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิวสกุชชี่ต่อนะ แบบแรกนะคะ อันนี้นะก็จะเป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ แบบขวดน้ำแบบต่างๆนะ อันนี้ราคากระปุกละ 35 บาท 3 กระปุก 100 นะคะ จะมีหลายแบบมากๆนะคะ แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นลายขวดน้ำนะ ก็จะมีทั้งหมด4สีนะคะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นขวดสั้นสีใสนะคะ ก็จะมีทั้งหมด4สีเหมือนกันนะ ขวดค็อกเทลนะคะ อันนี้ก็จะมี4สีนะคะ จะมีเป็นฟ้านะคะ เหลืองชมพูแล้วก็จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสีขุ่นอันนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้จะเหลือสีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีขาวนะ ราคากระปุกละ 35 บาทนะคะ 3 กระปุก 100 ค่ะ ต่อมานะคะนี้เป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ แบบอุนจินะ ตัวนี้นะคะจะมี 3 สีนะคะ ด้านในก็จะเป็นน้ำลายเอเลี่ยนสีผสมกันแบบนี้นะ อันนี้สีน่ารักมากนะคะ จะมีเป็นสีกาแล็กซี่นะ สีสายรุ้งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสีอุนจิน้ำตาลแบบนี้ด้วยนะ ราคานะคะกระปุกละ 35 บาท 3 กระปุก 100 นะคะ สามารถซื้อคละกันได้นะ ต่อมานะคะนี่ก็เป็นน้ำลายเอเลี่ยนแบบใหม่นะคะ เป็นแบบขวดแอปเปิลนะ อันนี้ราคาเท่ากันนะคะ 35 บาท 3 กระปุก 100 นะคะ สีจะเป็นโทนพาสเทลนะคะ อันนี้จะมีเป็นสีเขียวนะคะ สีชมพูแล้วก็จะเป็นสีเหลืองด้วยค่ะ แบบต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นสลามแก้วน้ำนะคะ อันนี้น่ารักมากนะ ก็จะมีหลายลายนะคะ หลายสีเลยสามารถเลือกได้นะคะ อันนี้เขาจะเป็นสลามสีมุกแบบผสมนะคะ ด้านบนจะเป็นเม็ดโฟมนะ สามารถเอาเม็ดโฟมนะคะ มาเล่นผสมกับสลามได้น่ารักมากนะคะ อันนี้แนะนำมากนะ ก็จะเป็นลายแก้วแบบต่างๆนะคะ ราคากระปุกละ 39 บาทค่ะสลามกระปุกเล็กนะคะ อันนี้ราคา 25 บาทนะ เขาก็จะเป็นปริมาณเล็กพกพาได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเม็ดโฟมด้วยเล็กน้อยนะคะ สีตัวนี้ก็จะมีเยอะมากนะคะ จะมีเป็นสีนี้นะ ฟ้าชมพูม่วงนะคะ สีเหลืองเขียว แล้วก็จะมีเป็นสีส้มอันนี้ด้วยนะ 25 บาทเท่านั้นนะคะ กระปุกน่ารักมาก แบบต่อมานะคะ จะเป็นสลามซูมิโกะนะคะ ตัวนี้แพ็กเกจก็จะเป็นน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ด้านในจะเป็นสีพาสเทลนะคะ แล้วก็จะเป็นเม็ดโฟมอันใหญ่เล็กมีของตกแต่งเป็นแบบแท่งๆแบบนี้ด้วยนะ อันนี้นะคะจะมีสีเขียวนะคะ ฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูกับสีส้มด้วยนะคะ ราคากระปุกละ 39 บาทค่ะ สลามโฟมนะคะ อันนี้นะ 1 กระปุกนะคะ จะได้ไป 2 สีแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อแบบหิมะโฟมนะ แล้วก็ตรงนี้มีของตกแต่งด้วยน่ารักมากนะคะ อันนี้จะมีประมาณ 5 สีนะคะ ตามนี้เลยนะ ราคานะคะกระปุกละ 39 บาทค่ะ ดินเบานะคะ อันนี้นะก็จะเป็นดินเบาด้านในนะคะ 1 กระปุกก็ได้ 2 สี แล้วก็มีของตกแต่งน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้นะจะมีทั้งหมด 6 สีนะคะ ราคา 39 บาทค่ะ มี 6 สีตามนี้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสลามกระปุกเหลี่ยมนะคะนี้จะมี 2 แบบนะ แบบแรกจะเป็นสีใสนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีขุ่นผสมอยู่เล็กน้อยนะคะ กับของตกแต่งนะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นแบบสีขุ่นนะคะ แล้วก็เป็นสีผสมกันแบบนี้ ของตกแต่งก็จะเป็นแบบวิงวิงด้านล่างนะคะ อันนี้ขอเป็นคลาสสีไปให้นะ ราคากระปุกละ 39 บาทค่ะ สลามเม็ดโฟมนะคะ อันนี้ก็เป็นราคา 39 บาทเหมือนกันนะ สีตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีมุกนะคะ แล้วก็ผสมอันนี้ได้ปริมาณเยอะมาก แล้วก็จะได้แถมเป็นเม็ดโฟมอยู่ด้านบนด้วยนะคะ 39 บาทนะ สลามสีพาสเทลนะคะ อันนี้ก็เป็นราคา 35 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นเซตสลามดินเบานะคะ ก็ตัวนี้ใน 1 เซตนะคะ จะได้เป็นสลามกระปุกใหญ่นะคะ กระปุกเล็กแล้วก็จะเป็นดินปั้นนะคะ กับของตกแต่ง แล้วก็มีแถมเป็นบอแรกให้ด้วยนะ อันนี้นะคะเซตจะมีหลายลายมากนะคะ น่ารักทุกลายเลยนะ สนใจลายไหนก็แคปภาพไปได้นะคะ ราคานะคะ 1 เซต 120 บาทค่ะ สลามข้าวแกงกะหรี่นะคะ อันนี้จะได้เป็นสลามนะคะ ได้เป็นแบบซอสสลามนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเม็ดบีบต่างๆนะคะ แล้วก็มีเป็นช้อนด้วยนะ กล่องน่ารักมันของกินจริงมากนะคะ อันนี้ราคา 90 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะจะเป็นของเล่นนะคะ ราคา 45 บาทนะ อย่างแรกนะคะ นี้จะเป็นแครอทบีบนะ ตัวนี้จะเป็นน้องกระต่ายด้านในนะคะ บีบนิ่มๆค่ะ มีสีอ่อนนะคะ กับสีเข้มนะ ราคานะคะ 45 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นขนมไหว้พระจันทร์นะคะ 45 บาทเหมือนกันนะ เนื้อตัวนี้นิ่มมากนะคะ นิ่มๆบีบได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ ลายก็จะเป็นแบบนี้เลยเหมือนของจริงมากนะคะ ลูกพีชบีบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูกับสีขาวแบบนี้นะ สัตว์บีบเด้งนะคะ อันนี้ตาก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเสียงตึกๆเวลาบีบด้วยนะ ตัวนี้นะคะจะมีอยู่หลายลายเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากดูลายของชัดๆก็สามารถทักมาทางไลน์ได้นะ ราคานะคะ 45 บาทค่ะ ฉลามบีบเด้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา 45 บาทเหมือนกันนะ หมูยืดนะคะ อันนี้จะเป็นหมูยืดแก้เครียดนะ ก็จะมีแพ็กเกจสีชมพูให้นะคะ เปิดมาด้านในนะคะ จะเป็นน้องหมูแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นเม็ดๆ สามารถยืดได้ยาวมากนะคะ ปั้นเล่นได้นะ อันนี้เอาไว้ใช้เล่นคลายเครียดแก้เครียดได้นะคะ บีบอัดได้แล้วก็สามารถยืดน้องได้ด้วยนะ ราคา 45 บาทเท่านั้นนะคะ จะได้กล่องไปด้วยนะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบแก้วกาแฟนะคะ แล้วก็จะเป็นมินเนี่ยนด้านในนะ บีบเด้งได้นะคะ อันนี้นะคะจะมีเป็นสีม่วงนะคะ มีสีเหลืองแล้วก็จะมีเป็นสีชมพูด้วยนะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะคะ นี่ก็จะมี 3 สีแบบนี้เลยสามารถเลือกสีได้นะ เป็นน้องมินเนี่ยนนะคะ ตัวสีเหลืองด้านในค่ะ อันนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ 45 บาทค่ะ พริกยืดนะคะ อันนี้จะมีเป็นลายมะเขือม่วงยืดด้วยนะ ราคา 45 เท่ากันค่ะ อันนี้จะคล้ายๆกับหมูยืดนะคะ ใช้เล่นแก้เครียดได้ค่ะ บอบีบแก้เครียดนะคะ อันนี้ก็ 45 บาทนะ กระต่ายบีบนะคะ อันนี้เนื้อจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ น้องจะเป็นนิ่มๆยืดๆนะคะ ราคา 45 บาทนะ นี่ก็จะเป็นลายกระต่ายนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นซาลาเปาเข่งเล็กนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเข่งนะ เข่งก็จะได้ไปแบบนี้มีที่คาดให้ด้วยนะคะ น่ารักมากนะ คุ้มมากคือได้เข่งไปด้วย แล้วก็เนื้อซาลาเปาจะเป็นไซส์กลางนะคะ นิ่มๆแบบนี้ มีหลายสีนะคะ มีสีม่วงนะคะ สีเขียว สีเหลือง แล้วก็จะเป็นสีขาวค่ะ ราคา 45 บาทนะคะ ซาลาเปาเข่งใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะมีหลายสีเหมือนกันเลยนะคะ เข่งก็จะมีที่คาดให้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่มากนะคะ ราคานะคะ 65 บาทนะ นิ่มๆแบบนี้นะคะ ได้เข่งน่ารักน่ารักไปด้วยนะ เอาเข่งไปเก็บของอย่างอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าเก็บเป็นน้องซาลาเปาแบบนี้ก็ได้นะคะ 65 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นแบบซาลาเปาไม่มีเข่งนะคะ จะเป็นราคา 45 บาทนะ สีโทนพาสเทลนะคะ ตอนนี้จะมีเป็นสีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะคะ 45 บาทนะตัวนี้ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นสัตว์บีบเบบี้คริสตัลนะ ตัวนี้ด้านในนะคะจะเป็นตัวเบบี้คริสตัลบีบเด้งได้นะคะ จริงๆ อันนี้จะมีหลายลายเลยนะ ใครสนใจดูลายนะคะ ก็สามารถทักมาทางไลน์ได้นะ อันนี้ราคา 45 บาทค่ะ ปังแผ่นญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นราคา 59 นะ เนื้อดีมากนะคะ เวลาบีบก็จะ slow slow แบบนี้นะคะ บีบยำๆแก้เครียดได้นะคะ แล้วก็ปังแผ่นลายน่ารักมาก เหมือนของจริงเลยนะ ก็จะมีความปูๆแบบนี้ด้วยนะคะ ราคา 59 บาทค่ะ Pineapple Bun นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นราคา 59 บาทเหมือนกันนะ เนื้อดีมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบหยุ่นๆ แล้วก็ยืดได้เล็กน้อยนะคะ ไซส์ใหญ่ด้วยนะ บีบก็ขยายใหญ่ได้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นราคา 59 นะคะ ปาท่องโก๋นะคะ อันนี้เนื้อจะเหมือนอันเมื่อกี้เลย แต่ว่าจะเป็นลายปาท่องโก๋ยักษ์แบบนี้นะคะ มีแพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะ นี่นะคะ ราคา 59 ค่ะ สตรอเบอรี่เปลี่ยนสีนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นราคาชิ้นละ 75 บาทนะคะ อันนี้เราถ่ายคลิปรีวิวลงใน IG นะคะ เวลาเจอแสงแดดนะ สีจะเปลี่ยนได้สวยมากๆนะคะ ยิ่งเจอแสงแดดนานสีก็จะยิ่งเข้มขึ้นด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นของเล่นที่เนื้อดีมากนะคะ เขาเวลาบีบก็จะ slow slow แบบนี้นะ น่ารักมาก อันนี้แนะนำเลยนะคะ 75 บาทค่ะไดฟุกุนะคะ อันนี้ราคากล่องละ 100 บาทนะ ด้านในนะคะจะเป็นไดฟุกุบีบนิ่มๆนะคะ ทั้งหมด 4 ลูกค่ะ กล่องน่ารักนะคะ เหมือนของกินจริงมากนะคะ 100 บาทค่ะ สลามขวดนะคะ นี้จะเป็นราคา 35 บาทนะ เป็นสีสายกากเพชรนะคะ ตอนนี้เหลือแค่สีเหลืองสีเดียวแล้วค่ะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นซองสุ่มนะ ด้านในนะคะ จะมีเป็นของจิ๋ว แล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจ แล้วก็จะมีเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นด้วยนะคะ จะเป็นคลาสแบบไปนะ อันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 สีให้เลือกเลยนะคะ ตัวอย่างของที่ได้นะคะ เราได้เป็นพวงกุญแจซูชินะคะ อันนี้เป็นซองแรกที่เราแกะนะ ซองที่2เราได้เป็นตัวชามนะคะ ถ้วยชามน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เป็นของจิ๋วนะ ราคานะคะ ซองละ 19 บาทเท่านั้นนะคะ เอาไปสุ่มกันเล่นๆได้นะ อย่างต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นสกุชชี่นะคะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นสกุชชี่ไซส์เล็กนะ เป็นพวงกุญแจนะคะ ราคาชิ้นละ 19 บาทนะคะ สนใจลายไหนแคปภาพได้เลยนะ ลายแรกนะคะ จะเป็นไม้ยูนิคอร์นเกาะพระจันทร์นะ อันนี้นะคะเป็นลายมาใหม่น่ารักมากนะคะ ไซส์ก็จะเป็นไซส์กลางนะ มีหลายสีนะคะ แบบต่อมานะคะนี่นะจะเป็นเค้กนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ เป็นลายใหม่เหมือนกันนะ เวลาบีบก็จะเป็น slow slow แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูลายนะคะ สนใจลายไหนก็สามารถแคปภาพได้นะคะ นี่ก็จะเป็นพวงกุญแจนะ นี่นะคะ ลายก็จะมีเยอะประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะนี่นะจะเป็นแบบโดนัทสัตว์นะคะ ก็จะเป็นสัตว์ด้านในแล้วก็เป็นโดนัทนะ อันนี้นิ่มแล้วก็ slow ด้วยนะคะ มีหลายสีแล้วก็หลายลายเหมือนกันนะคะ ไอติมโคนนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นอ้วนๆนะคะ slow มากนะ ก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะคะ น้องแมวนะ ตัวนี้น่ารักมากนะ ทุกคนเป็นน้องแมวนิ่มๆนะคะ แล้วก็จะมีลายทางหน้าหลังแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นลายอื่นๆนะคะ เอเลี่ยนนะคะ อันนี้จะเป็นเด็กห่วงยางค่ะ นางเงือกนะ สัตว์ตัวกลมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลายอื่นๆด้วยนะ ใครสนใจลายไหนนะคะ สามารถแคปภาพไปได้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ 19 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นสกุชชี่ไซส์ big jumbo นะคะ ราคานะจะเป็นราคาชิ้นละ 45 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อนะคะอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็นิ่ม slow แล้วก็จะมีหลายลายมากๆนะคะ ใครสนใจลายไหนแคปภาพไปได้เลยนะ ราคา 45 บาทนะคะ นี่นะคะลายก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยนะ มีเป็นลายเค้กแกะด้วยนะคะ แล้วก็ไอติมแบบต่างๆค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบสกุชชี่แล้วก็จะเป็นแบบของเล่นล็อตใหม่นะคะ อันนี้นะคะใครสนใจนะแนะนำให้ติดตาม 2 ช่องทางนะคะ จะมีเป็นทาง IG นะคะแล้วก็จะเป็นทาง TikTok Shop นะ เวลาของมาใหม่นะคะ เราจะลงอัปเดตที่ 2 ช่องทางนี้นะคะ เป็น 2 ช่องทางแรกค่ะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ